สวัสดีทุกคนนะฮะ <laughs> สวัสดีวันที่ 26 เนาะ September วันนี้เป็นวันสอบนะครับ วันนี้ต้องขอพูดเร็วๆนิดนึงเพราะฝนมันตก แล้วก็ต้องรีบไปสอบด้วยนะฮะ เป็นวันสอบที่ทุเรศมากเลยก็คือ <laughs> ต้องใส่ชุดอะไรไม่รู้เดี๋ยว โอเคงั้นขอตัวก่อนนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีนะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จะได้สอบแล้ว รู้สึกไม่อยากสอบแปลกๆ
ไม่อยากสอบก็ต้องสอบป่ะ ไม่แปลกนะเพราะไม่อยากสอบ
งานนี้รู้สึกเฉยๆ เหมือนว่ารู้ตัวเองแล้วว่าจะได้เกรดดีนะฮะ <laughs> ไม่ได้หวังเกรด A กับวิชานี้เลย โหสวยแซ่บเวอร์คนนี้ <laughs> สาวน้อยหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
อะไรนะ
หมู่บ้านอะไรเนี่ย
ฉันอยู่หมู่บ้านใช่ไหม บ้านน้ำคำ
สอบบ้านน้ำคำ
ใช่แล้วจ้ะสอบบ้านน้ำคำจ้ะ
<laughs> สอบบ้านน้ำคำ
ชื่อบ้านเหมือนบ้านต่อเลย
โอ้
ต่อก็บ้านน้ำคำ
น้ำคำสาขา2
น้ำคำตำบลจานแสนชัย
สาขา สาขาสอง
สีสวยมากครับ แสงสวยมาก <laughs> ตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วนะฮะ กำลังจะไป สอบละครอีกแล้ว หน้าบวมเวอร์ โอ้ my god แสงสวยเวอร์แม่ ชีชาชี ชีชาชี แม่สร้างคงบังวะ อ้าว ฝนตกอีกละ <sighs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วนะฮะ ก็ที่จริงกลับมาห้องตั้งแต่เวลา 17 กว่าๆแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เพราะว่ามันเหนื่อย ตอนนี้ก็ยังเมื่อยแขนอยู่เลย ไม่รู้เป็นอะไร น่าจะอยู่ในห้องแอร์นานเกินไปหน่อย <laughs> เศร้าเลย <laughs> แต่ว่าวันนี้ก็ได้ สอบไปแล้ววิชาหนึ่งนะ <laughs> ต้องดีใจใช่ไหม <laughs> จะร้องไห้แล้วนะ คือแบบเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเราไม่อยากสอบไม่อยากอะไรทั้งนั้น คือในหัวคือแบบ <sighs> จะร้องไห้แล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวแค่นี้แล้วกัน ไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าภูมิแพ้กำลังจะกำเริบ <laughs> บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ ไปซ้อมละครกันเพราะวันนี้ไม่มีสอบ